สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Citizen กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับการวิเคราะห์รูปภาพนะครับบน Copilot นะครับผม Copilot มีความสามารถที่จะเอารูปภาพเข้ามาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลตามที่คุณต้องการคุณสั่งงานมันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาด ค้นคว้าวิจัยนะครับผม การทำ recognition ในต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเฮ้ยแบรนด์อะไรนะครับสินค้าอะไรหรือ location นั้นอยู่ที่ไหนมันสามารถทำให้คุณได้นะครับอย่างตัวอย่างด้านขวานี้นะครับผมใช้ Copilot ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับจากรูปที่ผมให้ไปทั้งหมด สี่ ขวดนะครับผมเป็นแบรนด์ต่างๆ ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับผมก็ analyze มาเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม market share เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ overall segment อะไรต่างๆ ให้ข้อมูลทางการตลาดมาผมค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวถูกไหมอาจะเห็นว่าเฮ้ยวิธีการทำแบบนี้นะครับผมคุณสามารถทำได้ผ่าน Copilot เลย Copilot ปัจจุบันมันมีหลายที่มากนะฮะทั้งบนเว็บ บน Microsoft Edge นะครับหรือแม้กระทั่งบน Windows เองนะครับผมแต่การใช้งานจะมีความแตกต่างกันตรงนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับคุณต้องมีการ add image เข้าไปนะครับว่าคุณต้องการไปพวก crop image อะไรต่างๆมาเงี้ยก็ต้องไป crop มาแล้วก็เอามาวางได้ถูกไหมอ่าต้องกดเปิด snipping tool ก่อนนะครับแล้วก็วางแต่ถ้าเกิดบนที่เป็นตัว Microsoft Edge นะครับแล้วก็ตรงตัวตัวนี้เนี่ยคุณสามารถจัดการให้มันเลือกตัว Screenshot Tool ขึ้นมาแล้วก็ตัดวางไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็น tool ที่คุณเลือกได้เลย แล้วก็สามารถยิงเข้าไปบนนี้ได้เลย ก็สะดวกกว่านิดนึงอ่ะลงเรื่องเนื้อหาแล้วกันนะบอกวิธีการใช้ไปแล้วถูกไหมเมื่อกี้ เนื้อหาคือว่าเฮ้ยจากที่เห็นเนี่ยมันก็วิเคราะห์ทางการตลาดได้นะครับผมเฮ้ยอย่างนั้นแล้วมันทำอะไรได้อีกสมมตินะครับสมมุติผมไปดู Energy Drink Worldwide แล้วกันนะอ๋อ World แบบนี้ในตลาดเลยนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรรวมๆบ้างนะครับแล้วบางทีเนี่ยผมบอกวิได้ขวด Energy Drink มาเต็มไปหมดสมมติแบบนี้นะครับผมโอ้โหบางทีผมก็ไม่รู้นะแบรนด์อะไรมาจากไหนนะก็ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยในแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับผมมันมี original country อะไรมาจากไหนนะครับผมนะครับผมอาจจะสั่งมันว่าเฮ้ยในรูปภาพเนี่ยผมตัดอย่างนี้แล้วกันนะครับผมผมต้องการรู้ว่า original country of each brand นะครับผมเป็นยังไงบ้าง บอกได้ไหมนะครับเลือกมาหน่อยว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าข้อมูลอยากรู้ว่ามันมาจากประเทศไหนบ้างอะไรอ่ะครับข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับผมก็จะบอกว่า original country ของแต่ละอันมันมาจากที่ไหนบ้างนะครับก็ list ข้อมูลออกมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองอันถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอารูป product in เซเว่น อีเลฟเว่น ให้ดูแล้วกันนะเป็นอะไรดีอ่ะอ่าจะจะลองดูว่ามันรู้ว่าจากสถานที่ไหมนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหจะเข้าใจไหมเนี่ยดูดิแหม ขอขอเอาเอาบางรูปก่อนนะให้มันเปิดเปิดเปิดได้หน่อยนะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน อันนี้มันที่ไหนวะเนี่ยเอาหนึ่งนะ เดี๋ยวลองเอา Product สักที่หนึ่งนะครับผม Shelf in Thailand แล้วกันนะครับผมแบบนี้นะครับผมออกมานะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะว่าเฮ้ยเข้าใจไหมว่าไอ้ที่นี้มันที่ไหนนะ โอเคป่ะ โอเคลองดูสินะครับผม ลองให้ลองเอาให้มันรันดูนะครับผม ที่ไหน อยากรู้ครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับผมที่นี่นะฮะ Copilot ก็ไปรันนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆมาให้นะครับผมออกมาแล้วในการวิเคราะห์ข้อมูล อ่ะข้อมูลมาแล้วนะมันบอกเลยว่าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทยนะครับผมสามารถวิเคราะห์สถานที่ได้ด้วยนะว่า location นี้มันอยู่ที่ไหนนะครับน่าจะไปจับ image ว่าตรงนี้เฮ้ยมันพูดถึงอะไรบ้าง แล้วก็เอาข้อมูลออกมานะครับนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูเป็นรูปแบบอื่นแล้วกันนะครับผม รูปแบบนี้แล้วกันในรูปผมขออภัยนะไม่รู้รูปใครนะครับผม เอาง่ายๆแล้วกันผมอาจจะต่อนะก็เฮ้ยมาตรงนี้ต่อ activity in image นะครับผม in the image นะครับลองดู activity in image ว่ามัน เขาทำอะไรนะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลบนรูปภาพต่อนะฮะแบบนี้อ่ะนะครับผมมันก็บอกนะว่าในตัวนี้กิจกรรมมันกำลังทำอะไรอยู่ต่างๆนะครับที่คุณจะสั่งภาษาไทยก็ได้นะฮะได้เหมือนกันนะครับมันก็บอกนะ image ครับ upload นะ show person นะครับ arranging อ่า activity shopping shop they are rich เขากำลังจับ product อะไรบางอย่างอยู่ด้านบนนะครับผมมันก็เห็นไหมมันก็วิเคราะห์กิจกรรมบนรูปภาพได้ว่าเฮ้ยมันทำอะไรกันอยู่หรอ ผมลองนึงแล้วกันนะครับผมเป็น อ่า โอ้ยโทษโทษโทษนะครับ place แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม อ่าอย่างเช่นผมเห็นคนนอนอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าผมดูกันแล้วกันผมดูเอาที่มันดูแบบ เอางี้แล้วกันนะผมดูก่อนนะครับผมอาจจะวิเคราะห์ว่า โอเคนะครับผม please ผมใช้มันดูที่ว่ามันสามารถ apply safety factor อะไรได้บ้างนะครับ ผมบอกว่าช่วย apply uh, safety to a person in image ให้หน่อยว่าถ้าเกิดสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับผมจะ apply safety คือความปลอดภัยอะไรให้กับเขาได้บ้างนะครับในลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะเอาวิเคราะห์สถานการณ์และตอนนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ดูรูปภาพอย่างเดียวแหละจะดูสถานการณ์ว่า สถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้ว safety factor อะไรต่างๆที่จะ apply ไปได้มีอะไรอาจจะลองดูกัน อ่ะลองดูนะมันก็ generate ออกมาแล้วนะครับผมว่าเขาบอกว่าอันนี้กำลัง performing hand edge เออบอกว่าอยู่บนหน้าผาเลยกำลังทำอะไรบางอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาบอกเลยว่าไอ้ที่สำคัญเนี่ยคุณควรจะมีแบบอุปกรณ์ safety นะครับแล้วก็เป็นป้ายแจ้งเตือนต่างๆนะครับว่าคุณทำแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ต้องใส่เกี่ยวกับ safety ต่างๆนะครับโอ้โหอะไรต่างๆเนี่ยออกมาในหลายรูปแบบเลยนะครับผมก็มันก็สามารถ apply safety factor ได้ว่าสิ่งที่คุณทำควรทำตรงนั้นนะคืออะไรนะครับ แล้วก็โอ้โหมี generate รูปให้ด้วยเหรอเนี่ยดูซิมัน generate อะไรให้แล้วครับเนี่ยก็ generate รูปภาพที่ผมก็ไม่ได้สั่งมัน generate นะอ่าหรือมันจะไป apply ให้อ๋ออย่างนี้แหละมันก็จะบอกว่าอ๋อคุณควรจะไปแต่งกายแบบนี้เหรออ๋อทีก็โอเคเอาให้ก็เถอะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครับผมก็เห็นเห็นว่าไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลย หรือว่าคุณจะบอกว่าถ้าเกิดเรามีรูปภาพอะไรเจ๋งๆ อยากจะคิดแคปชั่นออกมานะครับผมก็ให้มันทำให้ก็ได้นะครับผม uh, give me uh, caption for this image นะครับ in Thai language นะครับผมแบบนี้เลย รูปเดิมนะครับ กระโจนโลดโผนอยู่บนหน้าผาช่วยคิดแคปชั่นเจ๋งๆ ให้หน่อยบนนี้นะครับอ่า Copilot คิดแคปชั่นให้หน่อยนะลองคิดแคปชั่นแป๊บนึงอ่ามาแล้วนะแคปชั่นนะครับผม performing on clip ตึ๊บตึ๊บอ่า here is a caption in Thai language for this นะครับผม ความกล้าหาญบนขอบฟ้า ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ โอ้โหโอเค โอเค นะอ่าพอได้อยากจะ rephrase ก็สั่งมันต่อก็ได้นะครับผมก็อ่าคุณจะเห็นนะว่าไอการเอารูปภาพนะฮะมาวิเคราะห์นอกจากข้อมูลข้อมูลแบบจริงจังแล้วนะแต่การตลาดนะครับผมเอามันมาดูข้อมูลอื่นๆนะครับ อย่างเช่นให้วิเคราะห์ว่า safety factor คุณจะทำอะไรนะครับ จริงๆ รูปผมอาจจะไม่เหมาะสมนะมันเลย run ดูแปลกๆนิดนึง หรือว่าเอามาคิดแคปชั่นเจ๋งๆ ตรงนี้มันก็สามารถทำได้ จริงแล้วนะครับผมไปถาม Copilot มาแล้วนะครับว่าเฮ้ยจริงๆ Image Analyzer มันทำอะไรได้บ้างวะในความสามารถของคุณเนี่ยมันตอบผมมาอย่างนี้ Optical นะครับ Character Recognition โอ ซี อาร์ แล้วแกะ text ออกมาจากนั้นถ่ายรูปไปก็แกะออกมา อันนี้ได้อยู่แล้วล่ะอย่างที่เห็นกันนะครับผม Image นี่วิเคราะห์นะ context ใน image ที่ผมเอาพนักงานใน เจ็ดสิบเอ็ด เนาะเราดูว่าเขาทำอะไรอยู่มันก็วิเคราะห์ออกมาได้นะครับ image caption แบบเมื่อกี้เลยจะเอา caption แบบแบบ image caption หรือ dense caption เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับอ๋อมี tag ก็ได้นะครับ detect people ก็ได้นะ smart crop นะครับ crop focus on most important parts based on the content นะครับก็เห็นเมื่อกี้มันจะมี smart crop ใช้ในการดึง content เข้ามาเลยนะตรงๆ ไม่ต้องไปนั่ง crop เองถูกไหมเป็นเป็น tool ที่ใช้ในการ crop ได้นะไอ้ตัวนี้ Crop อะไรต่างๆเองได้แล้วเอาข้อมูลไปใช้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มีความสามารถอยู่นะครับด้าน Copilot นะครับผม Auto เกิดเป็น People Detection นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเอารูปผมไปเนี่ยมันอาจจะบอกไม่ได้ว่าไอ้นายคนนี้คือใครนะฮะเพราะเป็นคนที่ no name นิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้น อย่างที่คุณเห็นนะ Copilot มันก็มีความสามารถนอกจากที่ผมใช้ดูให้หลายตอนแล้ว อันนี้มันเรื่องรูปภาพแหละใช้ในการวิเคราะห์ต่างๆในเรื่องการตลาดเนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยนะครับหรือ safety factor ต่างๆ ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าควรทำอะไรนะครับหรือห้องประชุมนะครับเลอะเทอะเอ้ยควรจะจัดยังไง ให้มาแนะนำให้ก็ได้ผ่าน Copilot นะครับผมใช้ในการตรวจงานก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแชทคุณต้องป้อนเข้าไปเองแล้วดูความคิดเห็นของมันนะครับ ถ้าอนาคตมีแบบทำเป็นแอปพลิเคชันได้ หรือทำเป็นถ้าเกิดคุณใช้ Copilot Pro นะครับหรือว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า คุณจะสามารถสร้างบอทสามารถ config ได้ว่าเอ้ไอ้ที่ถูกต้องคือยังไง อันนั้นน่าจะตอบได้ตรงกว่านะครับถูกไหมฮะ ยังไงผมฝากไว้สำหรับตอนนี้สำหรับ Copilot นะครับ Image Analyzer การวิเคราะห์ข้อมูลผ่านรูปภาพนะครับบน Copilot ก็ขอฝากไว้นะครับช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับของ The Citizen มีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Power Platform Copilot แล้วก็ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มีเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ ก็คอนเทนต์อื่นๆ นอกจากที่ผมโพสต์จากตัว YouTube แล้วก็แปะที่นั่นนะครับ อะไรที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ไปอัปโหลดผ่านทาง Facebook ไว้ให้นะครับ มีข้อมูลอะไรอยากจะมาคุยกัน อยากจะมาแชร์กัน หรืออยากจะให้เห็นโซลูชันไหนก็ บอกผมมาได้ มีเวลาจะทำให้นะครับวงเล็บว่ามีเวลาจะทำให้นะครับ ติดไว้หลายคนก็ขออภัยด้วยเงี้ย จบไว้สำหรับตอนนี้พบกันใหม่ตอนหน้าของ The Citizen สวัสดีครับ